โอเคผมวันนี้ครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ครับนะก็มาอยู่กับช่องโฮมซิกกันนะผมนะ แล้ววันนี้นะเราก็มาอยู่กันในเกม Need for Speed Heat กันนะผมนะ โอเคนะวันนี้ก็จะมาทำการ แต่งรถนะผมนะเจ้า Honda 2000 คันนี้นะผมนะโอเคนะซึ่ง อันนี้นะก็ จะเป็นการอันนี้นะใช้แฮกนะผมนะเป็นการใช้โปรนะ โปรแฮกเงินแล้วก็โปรแฮกเลเวลนะผมนะเพราะว่าถ้าเล่นตามเนื้อเรื่องเนี่ยโอ้โหรับรองว่า ยาวแน่นอนนะผมนะกว่าจะได้ กว่าได้ตังค์กว่าจะได้รถมานะมันนานนะ ก็เลยต้องใช้ทริคทางลัดนิดหน่อยนะผมนะ โอเคนะเพื่อไม่การ ช้าเสียเวลานะโอเคนะวันนี้ก็ ครับจะมาแต่งรถกันนี่นะผมซื้อมาละเจ้า Honda S2000 นะผมนะโอเคมาเรามาเริ่ม กันที่ อันนี้ก่อนแล้วผมนะ แต่งตัวเจ้า body ก่อนนะมาครับ มา body เลย เอาเป็น กระจังหน้าก่อน เนี่ยอันนี้อันเดิม อันนี้สองไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ อันนี้เข้าท่าดีแต่มันข้างหน้ามันคล้ายๆซูบารุเลยนะ เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย อันนี้เหมือนซูบารุเลย อันเนี้ยเฮ้ยนี่เฟี้ยวอยู่ แต่ ผมว่าอันนี้มันดูเท่กว่านะ หรือว่าอันนี้สวยกว่า อันนี้กันไปครับจัดไป 2,000 แล้วก็ มาที่ ตรงนี้ โอเคเขาเรียกว่านะผมก็ไม่ได้อ่านนะเมื่อกี้มา เฮ้ยอันนี้เท่อันนี้มันเลี่ยมๆไปนะ นี่ว่ามันมีฐานไงมันมีฐาน โอเคเอาอันนี้นะ side skirt นะโอเค skirt ข้างนั่นเอง โอเคผมมา ทางท้ายมั่งท้ายรถเอาอะไรดี เอาเป็นอุ้ย อันนี้เหมือนทอดข้างล่างออกนะ อันนี้เลี่ยมๆไปนะดูเลี่ยมไปอันนี้โอ้โหท่อมาอยู่ตรงทะเบียนรถนะทะเบียนรถต้องรถออกมานะ แหวกดีแหวกดี อันนี้มันดูมันก็เท่นะแต่ว่ามันเลี่ยมไปอันนี้มันดูแหวกมาหน่อยเอาอันนี้ดีกว่า โอเคผมมา เรียบร้อยต่อไป ไฟ เฮ้ยสีดำสวยอยู่ อันนี้กับ อันนี้มันดูไม่ค่อยต่างกันนะ ไหนดี อันนี้กัน โอเคครับผม แล้วก็ เฮ้ยปีกสปอยเลอร์ อันไหนดีเฟี้ยว อันนี้เฟี้ยวไหม อันเนี้ย เฮ้ยอันนี้มันดู แบบ มันดูเวอร์ไปเปล่าวะ ดูเวอร์ไป ดูเวอร์ไปดูเวอร์ไป อันเนี้ยอันนี้ผมช่างใจ เอ้ยแต่ว่าอันนี้ก็เท่นะ มันดูเท่หมดทุกอันเลยว่ะ อุ้ยเหนียว เอานี้ โอเคเดี๋ยวกัน ในต่อไป นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ไหนดีไหนดี เฮ้ยอันนี้มันดูเลี่ยมๆนะ ขอเป็น Speed Hunter กันอันนี้แหละมา ต่อไป ท่อระบาย ท่อควันนั่นเอง ท่อคู่ อุ้ย นี่เลยโห ใจท่อคู่ เมนท่อคู่ถ้าเกิด มา ต่อไปก็โป่งล้อเฮ้ย ไม่ใช่เว้ย โอเค อันนี้มันเรียกว่านะผมก็ไม่รู้เลยนี่โป่งล้อต้องอันนี้ นะอันนี้กันไม่รู้ว่าสองอันหลังทำไมมันใช้ไม่ได้นะ โอเคครับผม กระจก ผมว่าอันเก่ามันก็เฟี้ยวอยู่แล้วนะ อันเก่า <laughs> อันเก่ามันดูเฟี้ยวอ่ะนะ นี่เลย ไหนดูซิข้างหน้า เฮ้ยเขาท่าอยู่นะ เขาท่าอยู่ โอเคครับผม อันนี้ผมจัดแต่ยัง อ๋อยัง โอเคอันนี้กัน ต่อไป กระจกเฮ้ยไฟรถโอเค ไฟรถอุ้ยสีเหลือง อันนี้ก็เท่นะ สีม่วงเหรอ ตรงนี้ตัดสินใจยาก สีดำไปเลย อ๋อได้แต่งไปแล้ว เฮ้ยมัน ไอ Honda S2000 นี้มันน่าจะเปิดประทุนได้ใช่เหรอวะ เปิดประทุนไม่ได้ ความเข้มของกระจก เอาแบบ เดิมๆเหมือนกันเดี๋ยวมันไม่เห็นหน้าคนขับไง มากระโปรง ฝากระโปรงเฮ้ยคาร์บอน เฮ้ยคาร์บอนสวย โอเคครับต่อไปก็ รอแล้วกันเอาล้ออะไรดี แต่ส่วนมากผมใช้ของ BBS นะ ในบรรดารถแต่งนี่ล้อนี่เลือกยากสุดแล้วนะ โอ้ยมันไม่ค่อยมีอันไหนเฟี้ยวๆเลย โอเคมา นี่ก็ได้ BBS BBS CCR โอเคนี่แหละ เฮ้ย สีไม่ต้องสีเดิมๆ นี่เลย โอเคต่อไป นี่ โตโยต้า เบรก นี่กันบีมโบตั้งแต่เกิด แผ่นจานเบรก นี่เลย โอเค โอเคนี้เรียบร้อยแล้ว มา อีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ BBS แล้ววะ BBS นี่ BBS CCR ขยายล้อ จานเบรกเอ้ยไม่ใช่ ตัวเบรกตัวเบรกเบรกโอเค โอเคเอาให้เหมือนกันไปเลย โอเคครับ โอเคขยายเราเรียบร้อยโอเค มาต่อไป โอเค เพ้นสี เอ้ยสีนี้เขาท่านะ เอ้ยสีเขียวก็สวย เลือกยาก เลือกยากเลือกยาก โอเคสีนี้การเข้าท่าดิ <laughs> แต่งลาย ว่าเลี่ยมๆมันก็สวยอยู่แล้วนะ โอเคผมมาต่อไปก็แต่งเครื่องเลยนะผมว่าเลี่ยมๆมันก็สวยอยู่แล้วนะ ลายคงไม่ต้องแล้วมั้ง มา ไนโตคัลเลอร์ นี่เลยสีแดง เอฟเฟกต์ควัน สีเขียว ไฟท้ายรถ นี่ดิเข้าธีมสีชมพู จัดไป ล้อแบกไปเลย โอเคต่อไปก็เครื่องยนต์ แต่งสุด แต่งสุดไปเลยนะ ในตัด โอเค โอ้โหในตัด แรงไอ้นี้ โชคอัพ โอเคต่อไปก็ เบรก ยาง เราเป็นยาง ไอ้นี่ ยางรถแข่ง เรลลี่ ดิฟยางดิฟ เลสไท ยางแดกเฮ้ยเราไม่ให้รถแดกเราเป็นรถแข่ง นี่ เลสไท โอเค มา ผมว่ามันสุดแค่นี้แหละ โอเค มานี้กัน นี่เลยกลางคืนเดือด มา เรามาแข่งกันเลยดีกว่า นี่แล้วกัน สนามนี้ ดิฟ มา เทสรถดีกว่า มาครับผม Honda S2000 โอเคครับผมเต็มที่แล้วที่2โอเคผมก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับเจ้าHonda S2000 แล้วผมนะก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ โอเคนะซึ่งคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนผมถ้าเกิดว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ผมนะ โอเคนะซึ่งคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีผม ไว้เจอกันใหม่ครับผม